อยู่กับครัวนายบ่าวเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเมนูอาหารใต้มาฝากนะครับ เนื้อสไลด์ผัดกะปิกับหน่อเหรียง อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็หั่นเนื้อสไลด์ก่อนเลยครับ ใส่กระเทียมลงไปโขลก ตามด้วยพริกสดนะครับ โขลกแค่พอหยาบๆนะครับ เทน้ำมันใส่กระทะ ใส่กระเทียมกับพริกลงไปผัดให้หอม ใส่เนื้อลงไปผัด ผัดจนเนื้อเริ่มสุกก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทราย ใส่กะปิที่ละลายกับน้ำลงไป ผัดให้ส่วนผสมมันเข้ากัน สุดท้ายก็ใส่หน่อเหลียงลงไป เติมรสดีนิดหน่อยครับ เรียบร้อยก็ปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยครับ เนื้อสไลด์ผัดกะปิกับหน่อเหรียง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ